คุณคงรู้จัก Top Gun Maverick แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Top Gun Maverick วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ เรื่องราวของ Top Gun Maverick กันครับ อันดับที่ สิบ Top Gun Maverick เป็นภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าอเมริกัน กำกับโดยโจเซฟ โคซินสกี้ บทภาพยนตร์โดย เอเร คูเกอร์ เอริก วอร์เรน ซิงเกอร์ และคริสโตเฟอร์ แมคคอรี และเรียบเรียงเรื่องราวโดยปีเตอร์ เครส และจัสติน มาร์คส์ โดย Top Gun Maverick เป็นภาพยนตร์ภาคต่อของเรื่อง Top Gun ฟ้าเหนือฟ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เคยออกฉายแล้ว โดยเป็นระยะห่างกันถึง สามสิบหก ปี นำแสดงโดย ทอม ครูซ ไมค์ เทเลอร์ เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี จอห์น แฮมส์ และเกน โพเวล Top Gun Maverick ออกฉายในสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง โดย Paramount Pictures Top Gun Maverick ทำรายได้รวมทั่วโลกที่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และกลายเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดอันดับที่สองในปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดอันดับที่ สิบเอ็ด ในสหรัฐ รวมถึงเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดในอาชีพนักแสดงของทอม ครูซ อันดับที่ เก้า พล็อตของเรื่อง Top Gun Maverick บอกเล่าเรื่องราวต่อจากภาคที่แล้วโดยนาวาเอก พีท มาวริก มิเชล สุดยอดนักบินทดสอบ เครื่องบินลับสุดยอดอย่าง ไอ เอส เจ็ดสิบสอง Dark Star ถูกเรียกตัวมายัง Top Gun อีกครั้ง เพื่อฝึกนักบินรุ่นใหม่ โดยหนึ่งในนั้นคือ แบร์รี่ แบรซอล หรือ ลูสเตอร์ ลูกชายของกูสนิก แบ็กซอล เพื่อนรักของเขาในอดีตที่จากไป มาวริกต้องเป็นผู้ฝึกสอนหลักสูตรพิเศษให้กับนักบินที่ถูกคัดเลือกมาจากฝูงบินต่างๆ จากกองทัพเรือสหรัฐ โดยทุกคนเป็นนักบินของเครื่องบินขับไล่โจมตี เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet โดยเครื่องของมาวริกจะเป็นเครื่องบินรุ่นที่นั่งเดียว มีลายคาดดำฟ้าอยู่บนตัวลำ พร้อมคำว่า Top Gun ที่บริเวณแทงเชื้อเพลิงสำรอง มาวริกต้องนำทีมนักบินรุ่นใหม่ สอนและคัดเลือกพวกเขาไปทำภารกิจสุดบ้าระห่ำที่แม้แต่ เอ ไอ ก็ไม่อาจทำให้สำเร็จได้ นอกจากจะต้องอาศัยฝีมือของพวกเขาเท่านั้น โดยภารกิจนี้มีชีวิตเป็นเดิมพัน อันดับที่ แปด Top Gun ฟ้าเหนือฟ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เรื่องเริ่มต้นขึ้นที่มหาสมุทรอินเดีย บนเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ ยู เอส เอส Enterprise ซี วี เอ็น หกสิบห้า เครื่องบิน เอฟ สิบสี่ Tomcat สองลำ ที่มีร้อยเอกพีซมิเชล หรือมาวริก และร้อยโทนิกแบรนซอล หรือกูส และอีกลำคือคูกาและเมอริน เครื่องบินสองที่นั่งได้เข้าสกัดมิกยี่สิบแปด โดยมาวริกสามารถบล็อกเป้ามิกยี่สิบแปด ของข้าศึกไว้ได้ แต่ข้าศึกก็หลบหนีไปได้ หลังจากนั้นเครื่องบินข้าศึกอีกลำบินมาประกบท้าย เครื่องคูกาพร้อมล็อกเป้าเตรียมยิง ทำให้มาวริกและกูสต้องรีบเข้าไปช่วย จนข้าศึกล่าถอยไป แต่คูกาเกิด panic ขึ้นมา เพราะกลัวว่าจะตายไม่ได้กลับไป ทำให้ไม่กล้านำเครื่องลงจอด จนน้ำมันใกล้จะหมด มาเวริกรู้ว่าคูกามีปัญหาจึงตัดสินใจบินไปประกบคูกาและบอกให้ใจเย็นลงก่อน จนนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัย ต่อจากนั้นมาเวริกและกู๊ดถูกคำสั่งส่งไปที่มิรามาเพื่อฝึกหัดหลักสูตร Top Gun ที่นั่นเขาได้พบกับนักบินจากฝูงบินอื่นๆ และพบกับไอซ์แมนหรือร้อยโททอมคาแซนสกี้คู่ปรับที่ต้องการแข่งขันเพื่อให้เป็นที่หนึ่ง แต่ในระหว่างการฝึกได้เกิดอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงกับเครื่องบินของมาเวริกและกูสทำให้เครื่องยนต์ขัดข้องและดับไป ส่งผลให้ เอฟ สิบสี่ Tomcat ของมาเวริกเกิดอาการ Flat Spin หรือร่วงหล่นแบบหมุนควงไม่มีทิศทาง ทั้งคู่จึงดีดตัวออก แต่กูสกลับเสียชีวิตจากการดีดตัวไปกระแทกกับประทุนฝาครอบห้องนักบินจนคอหัก จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาเวริกรู้สึกผิดและหมดกำลังใจที่จะฝึกต่อ แต่ก็ถูกบังคับให้ฝึกต่อจนจบหลักสูตร และไอซ์แมนก็ได้เป็นที่หนึ่ง และทั้งคู่ได้ถูกเรียกไปที่เรือ Enterprise เพื่อรับภารกิจเรือดำน้ำที่ขาดการติดต่อในเขตน่านน้ำของข้าศึก โดยมาเวริกจับคู่กับเมอริน ทหารระบบเรดาร์ของคูกาเพื่อนเก่า แต่ด้วยเครื่องบินของข้าศึกมีมากกว่าเทียบเท่า หกต่อสอง ทำให้วูสแมนถูกยิงตก ไอซ์แมนก็ตกที่นั่งลำบาก มาเวริกซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้ว จึงต้องขึ้นบินไปช่วย และสามารถยิงเครื่องบินของข้าศึกตกได้สามลำ จนกลายเป็นฮีโร่ของทีม และช่วยไอซ์แมนให้รอดตาย และในตอนจบ มาเวริกได้ตัดสินใจไปเป็นครูฝึกที่โรงเรียนท็อปกัน อันดับที่ เจ็ด ท็อปกันคืออะไร Top Gun คือหลักสูตร Navy Strike Fighter Tactics Instructor Program ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยกองทัพเรือสหรัฐ เพื่อสอนทักษะและเทคนิคการรบทางอากาศ และใช้อาวุธให้กับนักบินขับไล่ของกองทัพเรือสหรัฐ เนื่องจากในสงครามเวียดนาม กองทัพเรือสหรัฐต้องสูญเสียนักบินและเครื่องบินไปเป็นจำนวนมากในการรบกับเวียดนามเหนือ ในช่วงหลังจากที่ปฏิบัติการ Rolling Thunder เนื่องจากหลักการรบที่เปลี่ยนไป เครื่องบินของสหรัฐไม่ได้ติดปืนกล แต่เน้นการใช้อาวุธแบบใหม่ อย่างอาวุธนำวิถี ในการต่อสู้ทางอากาศในสงครามเวียดนาม กองทัพเรือสหรัฐได้ใช้เครื่องบินขับไล่อย่าง เอฟ แปด Crusader ในการรบในช่วงแรก ซึ่งทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจ แต่เมื่อเปลี่ยนเครื่องบินรบมาเป็น เอฟ สี่ Phantom ทู ปรากฏว่าเครื่องบินขับไล่ไม่มีปืนติดเครื่อง จะต้องรบด้วย missile อย่างเดียว กลายเป็นปัญหาใหญ่เมื่อต้องสู้รบในระยะประชิด หรือ Dogfight โดยเฉพาะเมื่อโดนเครื่องบินมิกซ์บินประกบตาม หลักสูตร Top Gun จึงถูกตั้งขึ้นมา และชื่อว่า United States Navy Fighter Response School โดยมีฐานบินอยู่ที่สถานีทหารเรือมิมารา Navy Air Station มิมารา ทางตอนเหนือของเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยได้นำเครื่องบินไอพ่นที่มีการใช้จริงในเวลานั้นอย่าง เอ สี่ Skyhawk และ ที สามสิบแปด Talon จากกองทัพอากาศและข้าศึกสมมุติอย่าง มิก สิบเจ็ด Fresco และ มิก ยี่สิบเอ็ด Fixed Blade เครื่องบินขับไล่ความเร็วต่ำกว่าเสียง และเร็วเหนือเสียงที่กองทัพเวียดนามใช้ โดยนักบินที่จะเข้ารับหลักสูตรนี้ คือนักบินรบที่ต้องอยู่ในแนวหน้าในสงคราม โดยผลจากการพัฒนาหลักสูตรนี้ ช่วยให้อัตราการยิงเครื่องบินมิกของเวียดนามเหนือของสหรัฐจาก สองจุดสี่สอง ต่อ หนึ่ง มาเป็น สิบสองจุดห้า ต่อ หนึ่ง และนักบินรุ่นแรกที่จบออกไป ก็สามารถยิงเครื่องบินมิกเวียดนามเหนือตกได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อันดับที่ หก อาการ Flash Spin คืออะไร อาการ Flash Spin เกิดขึ้นกับเครื่องบิน เอฟ สิบสี่ Tomcat เป็นภาวะที่เครื่องบินร่วงหล่นและหมุนควงไร้แรงยก เกิดจากเครื่องยนต์ที่ขัดข้องเนื่องจากการออกแบบที่แยกเครื่องยนต์สองตัวออกจากกัน และ เอฟ สิบสี่ มีจุดอ่อนในเรื่องเครื่องยนต์ Turbofan Pratt and Whitney ที เอฟ สามสิบ ที่ใช้กับ เอฟ สิบสี่ เอ จึงมีความน่าเชื่อถือต่ำและเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง อันดับที่ ห้า ฝูงบิน เอฟ สิบสี่ ที่ใช้ในการถ่ายทำในเรื่องนี้ กองทัพเรือสหรัฐเลือกฝูงบิน วี เอฟ ห้าสิบเอ็ด Screaming Eagle และ วี เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Sundowner ที่มีฐานบินอยู่ที่สถานีทหารเรือมิรามา โดยใช้บินถ่ายทำภาพยนตร์ตลอดทั้งเรื่อง ในเรื่อง Maverick คือฝูงบิน วี เอฟ หนึ่ง ส่วน Iceman คือฝูงบิน วี เอฟ สองสามหนึ่ง ที่ถูกสมมุติขึ้นมา อันดับที่ สี่ เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง Dark Star เครื่องบินจารกรรมในหนัง Top Gun Maverick Dark Star เป็นโครงการพัฒนาอากาศยานขั้นสูงของ อาร์ เอส เจ็ดสิบเอ็ด โดยมีการออกแบบและพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตภาพยนตร์ เพื่อสร้างเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก ที่เป็นอัตราความเร็วที่เหนือกว่าความเร็วเสียงหลายเท่า โดยถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยสันนิษฐานว่าใช้อ้างถึงระดับความเร็วที่มัคห้าหรือเร็วกว่านั้น โดยทีมวิศวกร Skunk Works ได้ร่วมกับผู้ผลิตภาพยนตร์ Top Gun นำเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยแห่งอนาคตมาสู่จอภาพยนตร์ ด้วยเครื่องบิน อาร์ เอส เจ็ดสิบสอง ที่มีความเร็วมากกว่าเสียงถึง ห้า เท่า เป็นเครื่องบินจารกรรมของ Lockheed Martin ซึ่งต่อยอดมาจาก อาร์ เอส เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird อันดับที่ สาม ประวัติเครื่องบิน อาร์ เอส เจ็ดสิบสอง ย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด Lockheed Martin มีโครงการพัฒนาเครื่องบินที่สามารถบินได้เร็วกว่าเสียงถึง หก เท่า หรือระดับ Mach หก ซึ่งเท่ากับ สี่พัน ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับนำมาใช้ในกองทัพสหรัฐ โดยการพัฒนา อาร์ เอส เจ็ดสิบสอง ได้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกที่ Aviation Week and Space Technology เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนในปี สองพันสิบสาม และได้รับความสนใจจากสาธารณชน ทำให้ Dark Star กลับมาปรากฏอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง Top Gun สอง โดย Lockheed Martin ร่วมกับ Aerojet Rocketdyne ในปี สองพันหก พัฒนาเครื่องยนต์ เอช ที วี สาม เอ็กซ์ ที่ขับเคลื่อนด้วย Scramjet ซึ่งมีความสามารถในการเร่งความเร็วจากหยุดนิ่งถึงระดับ หก มัค โดยใช้เครื่องยนต์จาก Dark Star แต่จะเร็วกว่า อาร์ เอส เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณ สอง เท่า ด้วยการใช้การบีบอัดอากาศตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้วยการเผาไหม้ โดยต้องทำภายในสภาวะที่ ศูนย์จุดห้า มัค หรือต่ำกว่านั้น และเมื่อความเร็วทะยานถึงระดับมัคสาม จะสามารถเร่งความเร็วอย่างต่อเนื่องไปจนถึงประมาณมัคหกได้ อันดับที่สอง เครื่องบินของฝ่ายพระเอกที่ใช้ในภารกิจ ในภาพยนตร์เครื่องบินรบของฝ่ายพระเอกคือ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีหลักของกองทัพเรือสหรัฐในปัจจุบัน และจัดได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยมากที่สุด โดยมีน้ำหนักเครื่องบินสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตัน รัศมีการรบอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร บรรทุกระเบิด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ได้ สี่ ลูก และจรวด เอ ไอ เอ็ม เก้า ได้ สอง นัด โดยในภาพยนตร์ ทีมของพระเอกจะได้รับภารกิจให้โจมตีเป้าหมายบนพื้นดินในดินแดนข้าศึก โดยมีอาวุธที่ติดไปด้วยคือ จี บี ยู ยี่สิบสี่ Paveway ที จำนวน สอง นัด ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม ทำการชี้เป้าโดย เอ เอ็น เอ เอส คิว สองสองแปด เอ ที เอฟ ไล อาร์ และนำทางการบินให้กับเครื่อง Super Hornet อันดับที่หนึ่ง เครื่องบินของฝ่ายข้าศึก เครื่องบินของฝ่ายข้าศึกคือ ซูฮอนซู ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซีย ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เทียบได้กับ เอฟ สามสิบห้า หรือ เอฟ ยี่สิบสอง แต่เทคโนโลยีด้าน stealth ของฝ่ายรัสเซียยังคงตามหลังตะวันตกอยู่มาก ต่อมาคือจรวดต่อสู้อากาศยานนำวิถีด้วยเรดาร์ เอส หนึ่งสองห้า นีว่าเพอร์โซล่าซาทีกออา ซึ่งใช้มาตั้งแต่ยุคต้นสงครามเย็น ระยะยิงไกลสูงสุดประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร หัวรบหนัก หกสิบ กิโลกรัม และมีความแม่นยำสูง ซึ่งไม่สามารถยิงพลุหลอกได้ และเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ Hind เฮลิคอปเตอร์โจมตีของรัสเซียที่มีใช้งานอยู่ในหลายประเทศ พีท มิเชล พระเอกในภาพยนตร์จริงๆแล้วเขาเป็นกัปตันกองทัพเรือ ไม่ใช่กองทัพอากาศ และชื่อมาวริกเป็น call sign หรือสัญลักษณ์ หรือชื่อในวงการ ซึ่งไม่ใช่ชื่อจริงของเขา โดยจริงๆแล้วเขามีชื่อว่ากัปตันพีท มิเชล เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Top Gun Maverick ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ